ครับผมก็มาต่อกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวัดค่าพิกัดควบคุมภาคพื้นดิน โดยไปที่ Edit นะครับ Point Measurement จากนั้นเลือกแบบ Classic Point Measurement Tool ครับ คลิกที่โอเค ก็จะปรากฏหน้าต่าง Point Measurement ขึ้นมานะครับ ทำการกด Add ทางด้านขวามือนี้นะครับ Add New Point แล้วตั้งชื่อ ไอ ดี เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ครับ จากนั้นตรง Type ให้เลือกเป็น Full Usage ให้เลือกเป็น Contour นะครับ จากนั้นทำการใส่ค่า เอ็กซ์ วาย ซี ในไฟล์ พี ดี เอฟ เลยนะครับ ผมขอหาสักครู่นะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น Point ไอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นค่า เอ็กซ์ วาย ซี ก็ผมขออนุญาตทำการ Copy มาเลยนะครับ เพื่อกันพลาด เรียบร้อยครับ ก็ทำการใส่ค่า เอ็กซ์ วาย ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็มาดูไฟล์ดีว่าเขาใช้ภาพไหนนะครับ ก็คือเขาใช้ภาพซ้ายเป็น เก้าสิบ และขวาเป็น เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ทำการมาดูภาพของเรานะครับ นี่ครับ ก็จะดูตรงนี้ข้างบนนะครับ จะขึ้นว่าเป็นภาพ เก้าสิบ ตรงนี้ก็เป็นภาพ เก้าสิบเอ็ด ก็ถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาดูว่า มาร์กตรงไหนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้ ในภาพ เก้าสิบ ก็ผมขอหาสักครู่นะครับ อ๋อ เจอแล้วนะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็มาหาที่ภาพ เก้าสิบเอ็ด ด้วยนะครับ อ๋อ เจอแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำการปรับวิวให้เหมาะสมนะครับ ก็เขาจะทำการมาร์กตรงจุดตัดถนนตรงสามแยกพอดีนะครับ ก็จากนั้นทำการคลิกที่ Create Point นะครับ แล้วก็ทำการมาร์กทั้งสองภาพนะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะทำการมาร์กภาพที่ เก้าสิบ และ เก้าสิบเอ็ด เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับก็ทำการกด Add เป็นภาพเป็น Point ไอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับ เลือก Type ตรงนี้เป็น Full และ Usage เป็น Contour เหมือนเดิมครับ และใส่ค่า เอ็กซ์ วาย ซี เหมือนเดิม โดยไปที่ภาพของ ขออภัยครับ เป็น Point ไอ ดี ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ครับ นี่นะครับ ก็ตรงนี้เป็น Point ไอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ก็ทำการก๊อปข้ามเลยนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ไปดูจุดว่ามาร์กตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นถนนตรงนี้ เอ่อ ต้องดูก่อนนะครับว่าใช้ภาพไหนบ้าง เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง นะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มที่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ก่อน นี่นะครับ ก็ภาพ เก้าสิบ ก็จะอยู่มุมบนขวาครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสามแยกตรงนี้ ส่วนภาพ เก้าสิบเอ็ด ก็จะอยู่บริเวณบนๆนะฮะ นี่นะครับก็เจอแล้วนะครับ ก็จะเป็นสามแยกตรงนี้ ทำการ create point เหมือนเดิมครับ ก็เป็นตรงนี้นะครับ ทำทั้งสองภาพเลย เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็ต้องทำภาพ เก้าสิบสอง นะครับ โดยเปลี่ยนภาพซ้ายขวาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น left view ก็เป็นภาพซ้าย right view ก็เป็นภาพขวานะครับ โดยคลิกตรงนี้นะครับ เก้าสิบสอง ก็จะอยู่อันสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ก็เป็นภาพ เก้าสิบสอง จากนั้นก็หาจุดสักครู่นะครับ อ๋อ เจอแล้วครับ ก็จะอยู่ประมาณบนซ้ายนะครับ ก็ขออนุญาตทำการซูมเข้าไป แล้วก็ทำการ create point เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นจุดเดียวกัน เรียบร้อยครับ ก็จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่นะครับ ทำการกด add พิมพ์ตรงนี้เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ครับ type เป็น full usage เป็น control ครับ ตรงค่า x y z ก็ขออนุญาตเลื่อนหาสักครู่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นค่า x y z ของ point หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ครับ ก็ทำการ copy มาเลยครับ เพื่อการพลาดนะครับ เรียบร้อยครับ เอ่อ จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ใช้ภาพซ้ายเป็น เก้าหนึ่ง ขวาเป็น เก้าสอง ครับ ก็ทำการเซตภาพซ้ายเป็น เก้าหนึ่ง ขวาเป็น เก้าสอง ครับ จากนั้นก็ดูจุดนะครับ เอ่อ ก็จะเป็นถนนตรงนี้ อ่าผมขออนุญาตหาหาจุดสักครู่นะครับ อ๋อ นี่เจอแล้วนะครับ อ่า ผมลืมบอกไปว่า ถ้าจะเลื่อนภาพนะครับ ก็ทำการกดที่เมาส์กลางค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนนะครับ เอ่อ อันนี้ก็ได้เป็นภาพ เก้าหนึ่ง แล้วนะครับ ต่อไปก็หาที่ภาพ เก้าสอง ครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ ก็ทำการปรับวิวให้เหมาะสมนะครับ ก็จะดูว่าเขา mark ตรงไหนครับ ก็เป็น mark ตรงสามแยกตรงนี้นะครับ ก็ทำการคลิกที่ Create Point เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ mark ครับ เรียบร้อยครับ จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการกดเซฟก่อนนะครับ เพื่อ เผื่อเกิดปัญหานะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะครับ โดยคลิกที่ Add เหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์ พิมพ์เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า Type เป็น Full Usage เป็น Contour เหมือนเดิมครับ จากนั้นใส่ค่า เอ็ก วาย ซี นี่ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น เอ็ก วาย ซี ของ point หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ก็ copy มาเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ภาพที่ใช้ก็จะเป็นภาพ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ครับ ก็ตรงนี้นะครับ เซตเป็นค่า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ก่อนนะครับ จากนั้นก็หาจุดนะครับ โดยจะเป็นถนนตรงนี้นะครับ ก็ผมขออนุญาตหาสักครู่นะครับ เอ่อ สักครู่นะครับ อ๋อ นี่ ใช่ ใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ เก้าหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่ง ก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้ อืม นี่ครับ เจอแล้วครับ ตรงนี้ครับ ก็มาดูว่าเขา mark ตรงไหน mark ตรงนี้นะครับ ก็ทำการซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ จากนั้นก็ทำการ create point เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นสามแยกตรงนี้ เรียบร้อยครับ จากนั้นเขาเอาภาพ เป็นภาพ เก้าสิบสอง ด้วยครับ ก็ทำการเปลี่ยนตรงนี้ครับ left view ภาพทางขวาให้เป็น เก้าสิบสอง แล้วก็หาจุด นี่ครับ เจอแล้วครับ ก็จะอยู่ประมาณล่างซ้ายนะครับ ทำการคลิกที่ create point แล้วก็ mark จุดเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ ก็ภาพ อ่า ขออภัยครับ point หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กด save จากนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุด หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับ ก็กด add เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หก type เป็น full เหมือนเดิม usage เป็น control ครับ จากนั้นใส่ค่า เอ็ก วาย ซี นี่ครับ ก็จะเป็น point ไอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับ ก็จะเป็นค่า เอ็ก วาย ซี ของ point หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ทำการก๊อปวางเลยนะครับ เพื่อกันพิมพ์พลาดครับ เรียบร้อยครับ ภาพ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ใช้ภาพ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนภาพขวาเป็น เก้าหนึ่ง ก่อนนะครับ นี่ครับ เมื่อเซตไป ห้า จุดแล้ว ภาพซ้ายของ เก้าสิบ ก็จะเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นจุดตรงนี้ ก็จะเด้งโดยอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นก็ หาภาพ เก้าหนึ่ง นะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ อยู่ตรง ประมาณกึ่งกลางภาพด้านล่างนะครับ ก็ทำการมาร์กจุดเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ เป็นภาพ เก้าสอง นะครับ เปลี่ยนตรง left view ทางขวานี้นะครับ เป็นภาพ เก้าสอง แล้วก็หาจุดสักครู่นะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ทำการมาร์กจุดเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ ก็ ภาพ อ๋อ ขออภัยครับ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำการกดเซฟครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเป็นจุด checkpoint นะครับ กด add แล้วพิมพ์ตรงนี้เป็น สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรง type เป็น full ครับ usage เป็น check จากนั้นใส่ค่า x y z ครับ ขออภัยครับ ตรงนี้ต้องเป็น ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สอง จากนั้นนะครับ ก็ทำการ copy ค่ามาเลยนะครับ เอ่อ เขาใช้ภาพ เก้าศูนย์ กับ เก้าหนึ่ง นะครับ ทางซ้ายก็เป็น เก้าศูนย์ ขวาเป็น เก้าหนึ่ง ครับ นี่นะครับ ภาพทางซ้ายเขาก็จะ มาหาให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตรงนี้ ส่วนภาพขวาเราต้องหาเองนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นข้างบนตรงนี้ จากนั้นก็ทำการมาร์กจุดเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ จุดภาพ เก้าสิบ และ เก้าสิบเอ็ด จุดสองศูนย์ศูนย์สอง ก็เรียบร้อยนะครับ กดเซฟนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดสองศูนย์ศูนย์สามครับ กด add เปลี่ยนตรงนี้เป็น สองศูนย์ศูนย์สาม type เป็น full usage เป็น check ครับ จากนั้นใส่ค่า x y z เหมือนเดิม เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เขาใช้ภาพ เก้าสิบเอ็ด กับ เก้าสิบสอง ครับ ซ้ายเป็น เก้าสิบเอ็ด ขวาเป็น เก้าสิบสอง ก็ทำการเปลี่ยนภาพขวาเป็น เก้าสิบสอง ภาพซ้ายเป็น เก้าสิบเอ็ด จากนั้นก็ทำการหาจุดนะครับ นะครับ ก็เจอแล้วนะครับ ภาพ เก้าสิบเอ็ด ก็จะอยู่ตรงขวาล่างนะครับ ส่วนภาพ เก้าสิบสอง นี่ครับ เจอแล้วครับ อยู่ประมาณกึ่งกลางภาพนะครับ จากนั้นก็ทำการมาร์กจุดนะครับ ตรงสามแยกตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นก็กดเซฟ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการคำนวณจุดตรึงภาพอัตโนมัติ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คลิกไปที่ Automatic Tie Point ตรงนี้นะครับ Automatic Tie Point จากนั้นในแถบ General ให้เลือก All Available ครับ ตรงนี้ครับ จากนั้นในแถบ Distribution ให้เซตเป็นตรงนี้เป็น สิบห้า จากนั้นกด Run ครับ เมื่อ run เสร็จแล้วก็จะได้หน้าต่าง Auto Tile Summary นะครับ จะเห็น Point Measurement Tool จะมี Tie Point เพิ่มเข้ามา จากนั้นกด Report นะครับ เนี่ยก็ใน Report ก็ตรวจเช็คค่าตรง Point Success Rate นะครับ ว่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ จากนั้นกดโค้ดครับ ต่อไปก็จะเป็นการ add point ขึ้นมานะครับ เป็นจุด manual และ manual error นะครับ ทำการกด add แล้วพิมพ์ว่าเป็นจุด สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากนั้นพิมพ์ตรง description เป็น manual นะครับ เมื่อพิมพ์ description เป็น manual เสร็จแล้ว ก็ภาพซ้ายจะใช้เป็น เก้าสิบ นะครับ และภาพขวาใช้เป็น เก้าสิบเอ็ด จากนั้นให้เราปักค่ามั่วๆเลยนะครับ แล้วมากรอกตรง x file ตรงนี้เป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบแปดจุดหกสองห้า y ตรงนี้เป็น หนึ่งพันสามสิบสี่จุดสามเจ็ดห้า นะครับ แล้วตรงภาพ เก้าสิบเอ็ด ตรงนี้เป็น สามร้อยสิบสี่จุดสามเจ็ดห้า ตรงนี้เป็น หนึ่งพันห้า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ดห้า นะครับ นี่ครับก็จะเป็นการมาร์กจุดเดียวกันนะครับ จากนั้นกด Save ครับ ทำการ add จุด สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ตรง description ให้พิมพ์ว่า manual error โดยภาพก็จะเป็น เก้าสิบ กับ เก้าสิบเอ็ด เหมือนเดิมครับ ก็ทำการ mark จุดมั่วๆเลยนะครับ จากนั้นตรง x file ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบจุดหกสองห้า x file ตรงนี้ก็เป็น ห้าร้อยหกสิบสามจุดหนึ่งสองห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สามร้อยสามสิบจุดหนึ่งสองห้า ตรงนี้จะเป็น ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสองห้า นะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะทำการ mark จุดเดียวกันนะครับ จากนั้นกด save หนึ่งทีครับ